โลกกำลังเปลี่ยนไปเหมอนคำกล่าวที่ว่า change the world change my life เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพื่อเปลี่ยนโลกแต่ตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนเราและที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์มนุษยชาติเกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของพวกเราทุกคนเราไม่อาจจะนิ่งนอนใจเราไม่อาจจะปล่อยชีวิตให้ไปตามกระแสทันของการเปลี่ยนแปลงแต่เราจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อสร้างระบบปฏิบัติการของความสําเร็จ ที่ใช้กลไกของความเป็นอัจฉริยะเครือข่ายของสมองที่เชื่อมโยงเครือข่ายของความสําเร็จทั่วทั้งจัก,กรวาลและนี่คือกระบวนการของคอร์สพิเศษคอร์สเศรษฐีเงินล้านความสําเร็จที่ไร้พรมแดนที่เริ่มต้นจาก from zero to hero แน่นอนเริ่มต้นจากศูนย์ที่เราจะต้องรีเซ็ตระบบใหม่เปลี่ยนแปลงระบบปฏิบัติการของจิตที่ถูกหลอกลวงหรือถูกล้างสมองมาตลอดให้เข้าถึงความรู้และกลไกของความเป็นอัจฉริยะ ด้วยกระบวนการของการเซตซีจากเริ่มจากศูนย์และวทาให้ความสําเร็จของเราเป็นซีโร่เบสสุดยอดที่สุดใส่กระบวนการของชีวิตด้วยอาจคอลิทิมใหม่ที่เต็มไปด้วยความสําเร็จแบบไร้ขีดจํากัดและกระบวนการนี้คือการทูฮีโร่ค้นพบความเป็นฮีโร่ในตัวเราหดักสูตรพิเศษที่กระตุ้นการทํางานของจิตใต้สํานึกเพื่อการทะลุทะลวงภูเขาน้าแข็งและเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของเราไปสู่ความสําเร็จ ที่ไร้เทียมทานพลาดไม่ได้สําหรับจอมยุทธทุกคนในคอร์สพิเศษที่ทะลุทะลวงจิตด้วยการวาร์ปเข้าไปสู่พลังชีวิตเพียง11วินาทีกระบวนการนี้จะทําให้เราเข้าสู่ความสําเร็จแบบไร้ขีดจ,จํากัด from zero to hero พร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟถึงบ้านพวกเราทุกคนด้วยกระบวนการของการจูนจิตแบบวาร์ปได้ experience